ครับพี่น้องครับ หลังจากที่มื้อเช้าเนี่ย ผมได้พาพี่น้องไปเบิ่งข้าวนาหว่านนะครับ ตอนแลงผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาดำครับบัดนี้ อันนี้คือข้าวนาดำครับ เนื้อที่ก็บ่หลายครับ ตัวนี้ 6 ไร่นะครับ แต่ว่าจะเห็นความแตกต่างระหว่างข้าวนาหว่านกับข้าวนาดำนะครับ ข้าวนาดำนี่เป็นข้าวนาดำที่ปลอดสารพิษ 100% ครับ บ่มีสารพิษเลย บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ เป็นนาที่เฮาดำเอานะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ หลังจากที่เฮาได้เพียรพยายามมาประมาณช่วงดำนี่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าภูมิอากาศปีนี้มันค่อนข้างที่สิลำบากในการเฮ็ดนาแหน่จักหน่อย <coughs> แต่ว่าก็คุ้มค่าครับ จะเห็นได้ว่าข้าวงาม งามจนชนิดที่แบบว่าตั้งแต่เฮ็ดนาแปลงนี้มานี่ บ่เคยเห็นข้าวสิงามปานนี้จักเทื่อนะครับ โดยคาดการณ์โดยสายตาเนี่ย บอกเลยว่าข้าวแปลงนี้ปีนี้เนี่ย จะให้ผลผลิตที่สมบูรณ์ 100% นะครับ เนื้อที่ 6 ไร่เนี่ย บ่น่าสิพลาด 6 ตันนะครับ บ่น่าสิพลาดไร่ละตันนี่ได้แน่นอนครับ จั่งใดก็ได้ครับ เพราะว่าข้าวงามแฮงนะครับ ตอนนี้น้ำนี่ขนาดผมย่างอยู่เทิงคันแทนะครับ น้ำก็สิประมาณ ขนาดอยู่เทิงคันแทนี่น้ำประมาณเคิ่งแข้ง หรือว่าเคิ่ง ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ หลังคันแทนี่น้ำประมาณฟุตหนึ่ง นี่คือสิเห็นความอุดมสมบูรณ์ของข้าว ต้นข้าว ความแข็งแรงของต้นข้าวนะครับ อันนี้เฮาใส่ทั้งสารปรับปรุงดินรองพื้นนะครับ เป็นสารชีวภาพนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนำนะครับ จะเห็นว่ามันงาม มันงามมากเลยนะครับ ก็ยังสิต้องมาให้ปุ๋ยทางใบอีกรอบหนึ่ง ซึ่งคงสิเป็นการฉีดเพื่อบำรุงก่อนที่ข้าวสิตั้งท้องนะครับ ก่อนข้าวสิตั้งท้อง ได้ผลแฮงนะครับ ยอมรับว่าข้าวแปลงนี้ได้ผลเกินคาดนะ แล้วก็เนื่องจากเฮาดำ แล้วก็มีการดูแลในเรื่องของหญ้าเป็นอย่างดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เลยบ่มีหญ้าเลยนะครับ จะเห็นว่าบ่มีหญ้าเลยนะครับ มีแต่ข้าวล้วนๆเลยนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจชีวิตของเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่เฮาได้ลงทุนลงแฮงเฮ็ดนะ ก็ปรากฏว่ามันให้ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจ รอถ้าเบิ่งตอนมันถอก ตอนมันได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิงามส่ำใด แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าต้นมันงามแข็งแรงส่ำนี้เนี่ย โอกาสที่มันสิล้มเนี่ย แทบบ่มีเลยนะครับ ก็จะเป็นข้าวยืน ซึ่งมันสิให้ผลผลิตแบบ โอ้ มหาศาลเลยครับ แล้วก็เป็นข้าวที่คัดสายพันธุ์ดี เพราะนั้นเนี่ย ผมกะว่าแปลงนี้สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ข้าวทั้งเบิดนะครับ จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ข้าวทั้งเบิด เพราะว่าพันธุ์ข้าวเนี่ย ตอนนี้เกษตรกรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตกฤดูทำนาปุ๊บเนี่ย ก็สิต้องซื้อพันธุ์ข้าวปลูกใหม่ตลอดนะครับ อยู่นี่สิได้ข้าวประมาณ ถ้าคิดเป็นกระสอบเนี่ย กระสอบพันธุ์ข้าวนี่สิได้อยู่บ่ต่ำกว่า 150 160 กระสอบนะครับ ซึ่งปีกายเนี่ย ผมนาแปลงนี่ แปลงเดียวกันเนี่ย เนื้อที่แปลงนี่นะครับ ผมหว่านเอาเนี่ย ได้ข้าวประมาณ 70 กว่ากระสอบนะครับ อันนี้ข้าวได้เพิ่มขึ้นเท่าโตเลยนะครับ เท่าโต ถือว่าได้ผลผลิตที่เบิ่งแล้วเนี่ยนะ ด้วยความสมบูรณ์ของข้าวแปลงนี้เนี่ย บอกเลยว่าผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย 100% นะครับ ก็ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ต่อไปก็แปลงนี้ก็คือสิบ่หว่านอีก